สวัสดีตอนเช้าจ้า สวัสดีตอนเช้าค่ะ เอาเบิ้ง เอาเบิ้ง แอะ หายเฉย อะดู หมอนี่ หายเฉยอะไร อะน้อยอย่าสาวแม่นะลูกเด้อ อยู่นี่เด้อเด้อ อะน้อย โดย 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 สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมาตอบ Q&A เนาะ ว่าสิตอบตั้งแต่มื้อนั้นก็บ่ว่างเนาะพี่น้องก็เลยแบบมาตอบมื้อนี้ซะตอนเช้าเนาะ สายป่านก็ตื่นตั้งแต่ตี 5พู้นยังบ่ทัน หลับอยู่ เพิ่นนอนเบิดคืนแล้วเพิ่นก็บ่หลับอีก เอาล่ะ ว่า ถามแม่อยู่นี่ก็เด้อแม่ตอบ Q&A แป๊บนึงเด้อ นี่มื้อนี้เราสิมาตอบ Q&A เนาะพ่อแม่พี่น้อง กดเข้าไปตั้งคำถามไว้ตั้งแต่มื้อนั้นก็บ่ได้ตอบพ่อแม่พี่น้อง เลย นี่ เริ่มตอบเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง Q&A ก็ถามมาบ่หลายปานใดเนาะ สบายดี คอนเทนต์นี่อยากรู้อะไรถามมา ถามตอนไหนน้อยๆสิไปหาชาวใต้มาเล่นอยู่เรือนกินข้าวกับแม่ย่าถามแค่นี้ ต้องไปถามบ่น้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ต้องไปถามน้องชาย ผมอยากไปเที่ยวลาวชอบ ผมอยากไปเที่ยวบ้านต่างๆ ชอบหลายดูทุกคลิป ช่องทุกคนชอบ มากหน่อย ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> บ่าวไทยเป็นคนจังหวัดอะไร เป็นคนจังหวัดนครพนมเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลานสายป่านคือพ่อเชนคัก แม่น คือพี่น้อง คำถามบางอันก็สิบ่อ่านเนาะพ่อแม่พี่น้องอะจุยให้ยาบ่นี่ ให้ยาบ่นี่ ให้ยาบ่นี่แป๊บนึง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  เอาแขนตัวนี้ออกมานำเอา โดย โดย ตื่นแต่เช้าพู้นพี่น้องแต่ว่า บ่ให้หาก็มาให้นี่แหละ น่าสง สบายดี สบายดี วันอีหล่าข้อยคือเป็นตาแพงคักแท้น้องปานกับน้องต่าย FC หลายเท่ากันนะ สารวัตรกำนันโอ <laughs> ขอบคุณจ้า บ่กลับมาอยู่ไทยบ้านแฟนบ่จ้า กะกลับไปกลับมาแหละพี่น้องเนาะ ถ้าได้ไปก็ได้ ก็สิกลับไปกลับมาแหละ โควิดเบิดพู้นแหละเนาะพี่น้อง โควิดบ่เบิดก็คือสิบ่ได้ไป น่ารัก อยากไปเที่ยวหา แต่พี่อยู่ไทยเป็นคนไทย อยากไปเล่นนำบรรยากาศน่าเที่ยว มามาเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีน้องวันคนงามในใจพี่สู้ๆนะ เลี้ยงลูกแม่ใหม่อาจจะเหนื่อย ลูกเลี้ยงหน่อย เวลาลูกร้องต้องลุกดูลูกก่อน เอานมให้ลูกกินสู้ๆนะ น้องวันพี่ พอลูกโตวันคนสวยพี่ก็จะสบายหายเหนื่อย <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า สาววันและแฟนอายุเท่าไหร่ รู้จักกันได้ยังไง เงียบแล้วพี่น้องเงียบแล้วฟัง <laughs> อายุ26เด้อพ่อแม่พี่น้องแนมเห็นอยู่บ่ อายุ26แฟน24เนาะ เจอกันอยู่ตลาด หม้องทำงานเนาะ แล้วก็พ่อสายป่านสิมาหาตอนใด ตอนไหนครับ ตอนโควิดเบิดแหละพี่น้อง โควิดเบิดพู้นแหละสิได้มาเนาะ ถ้าด่านเปิดอยากไปหาจ้า อยากไปหาจ้า มามามาเนาะ ด่านเปิดก็อยากไปไทยคือกันหั้นแหละเนาะ <laughs> ด่านก็บ่เปิดจักเทื่อ สาวลาวอายุเท่าไหร่ 26 26เนาะพ่อพี่น้อง เสียสดตอนจักปี ตอนจักปี บ่ตอบเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นคำถามเนาะ สบายดีหลานสายป่านเป็นเด็กดีนะหลาน สบายดี ขอบคุณค่ะว่าสิ สายป่านจะเป็นเด็กดี บอกเบิ่ง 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 อ๋อติล่ะ โมนี่ผู้บ่าวโอ้ ไอ้ซออย่าให้ติล่ะ อย่าให้ อย่าให้ ถ้าบ่ให้ก็เป็นเด็กดีเด้อ ได้ละ ฝั่งลาวมีใบแจ้งเกิดบ่ หมายถึงใบเกิดพร้อม มีเนาะพี่น้อง มีหั้นแหละใบแจ้งเกิด เราก็เอาใบแจ้งเกิดออกจากโรงบาลแล้วก็ไปให้พ่อบ้านให้เมืองเนาะอีกทีหนึ่ง ปานน้องหายไปไหน ปานบ่ได้หายไปไสเด้อพี่น้อง ปานยังอยู่คือเก่า นี่ล่ะ โดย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 นี่ปาน ปานอยู่นี่อยู่นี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 ่ นี่ อยากกินนมเลยได้นี่ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งก่อน ถาก่อน เด้อ อ้าว โดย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  เดี๋ยวแม่อ่านอันนี้เดี๋ยวก็เด้อ อ่านแล้วก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แฟนอยู่ไทยบ่ไปหาติครับ พู้นแหน่พี่น้องโควิดเบิดพู้นแหละ ผู้หญิงหรือชาย ผู้หญิงเนาะ น้องสายป่าน ผู้หญิงเด้อพี่น้อง สบายดีสาววัน น้องสายป่านงอแงหรือเปล่า พ่อสายป่านเคยโทรมาบ้างไหม ส่งเงินมาให้หรือเปล่า สบายดี สายป่านงอแงบ่ งอแงเป็นบางเทื่อพี่น้อง แบบตอนนี้ช่วงนี้ก็แบบว่าบ่ค่อยงอแงปานใดเนาะ แต่ว่าอาจใหญ่กว่านี้เราก็บ่รู้เนาะว่าน้องสิงอแงหรือบ่ แต่ก็ช่วงนี้ก็ตามประสาเด็กน้อยแรกเกิดหั้นแหละพี่น้อง ก็นอนส่วนหลายแล้วก็ตื่นก็ส่วนน้อยเนาะ มีแต่ส่วนหลายก็นอน แล้วก็พ่อสายป่านโทรมาบ้างไหม โทรอยู่เนาะพี่น้อง โทร แต่ก็บ่ค่อยโทรบ่อยเนาะ เพิ่นก็ติดงานติดการนั่นแหละพี่น้อง ส่งเงินมาหรือเปล่า ส่งมาอยู่เนาะ เมื่อไหร่ร้านไทยลาวจะเปิด ไปถามร้านพู้นเด้อพี่น้อง ไปถามร้านพู้นแหละ วันไหนจะกลับมาไทย บ้านผมอยู่ห่างจากบ้านตาลประมาณบ่ไกลแต่อยู่เขตสกล วันโควิดพู้นแหละพี่น้อง โควิดเบิดพู้นแหละเนาะ ความห่างไกลและการข้ามไปหากันไม่ได้ ถ้าแฟนเขามีคนใหม่จะทำยังไง กะมีคนใหม่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยัง ก็ยินดี บ่ได้เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง ก็ทำใจ แต่จริงๆเราเลือกที่สิมาเราก็ต้องทำใจเป็นธรรมดาอยู่แล้วเลยล่ะเนาะ ก็เป็นแบบว่าถามกันหลายเนาะพี่น้อง เป็นแบบว่าเพิ่นตอบกันหลายหั้นนะ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าถามบ่ได้จั่งซี้นะ จริงๆก็ถามได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถามได้ปกติเนาะ บ่ต้องย้านเสียใจเสียความรู้สึกอิหยังหรือว่าอิหยังเนาะ ถามได้ตามปกติ ก็คำถามก็เบิดแหละเนาะพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลาย ก็บ่มีคำถามหลายเนาะ ก็บางคำเราก็บ่อ่านเนาะ บางอย่างนี่หลับ หลับ หลับแล้วตื่นอีก อยากนอนน่ะแหละพี่น้อง ตื่นแต่เดิกๆพู้น แต่ว่าบ่นอน เล่นอยู่ บ่ได้อยากได้กินนม คันอยากกินนมอ้าปากแล้วปานนี้ แต่ว่าอยากนอนหั้นแหละ นะ ไห้แล้วหะ ทางเด้อ โอ้ เดี๋ยวแม่สิเอากินนมเด้อ เด้อ อย่าสอเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวก็สิเอาสายป่านกินนมแล้วก็ให้สายป่านนอนเนาะพี่น้อง เพราะว่าตื่นแต่เลิกๆพู้น ตื่นตั้งแต่ตี 5 ตี 4 ตี 5 ก็บ่นอนเลย ก็เล่นอยู่จั่งซี้แหละ โดย อะ โดย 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 เดี๋ยวแม่สิเอากินนมแล้วนอนเนาะ เนาะ เนาะ ไห้ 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 คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิตอบพ่อแม่พี่น้องแล้วเด้อ ก็ขอตัวบ๊ายบาย บ๊ายบาย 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 โดย บาย